ลีโอ ดอกเข็มมันมีน้ำหวานนะ ในเนี้ย ผีเสื้อชอบมากินน้ำหวานในนี้นะ ดึงออกมาดิ หนูดึงออกมา เออน้ำหวานออกมาแล้วเห็นไหมเนี่ย ลีโอ กินได้เลยเนี่ย นี่มันมีน้ำหวานด้วย กินได้เลย ไหนเราไหน
อืม
มีบ้าง อืม
ไม่มี
ไม่มีเหรอดอกเนี้ย
ถ้าไม่มีอ่ะ
ก็หนูไม่ค่อยๆดึงเล่า ดอกไม้อะไรลูก
หน่อไม้อะไรด้วย
ตด <laughs> เลียวตดป๋องเลย <laughs> มาริโอมาสำรวจทุ่งนาใช่ไหมครับวันเนี้ย
ใช่
นี่วันหนูจะเป็นอะไรนะ เป็นชาวนาไหมเนี่ย ลีโอครับ หนูอยากเป็นชาวนาไหม
ไม่อ่ะ
ไม่อะ <laughs> อันนี้หนูทำอะไร หนูเล่นอะไร ต้นอะไรอะลูก
หนู
ต้นอะไรมันมัน
ต้อง ต้องพญานาคอ่ะ
อ๋อ ต้นใบยะลาบ เวลาแตะแล้วใบมันจะหุบใช่ไหม แล้วมันจะกินนิ้วหนูไหมเนี่ย ว้าว <laughs> ทำไมกินเลยเหรอ
ไม่กินเยอะ ให้มันไปดอกไม้เฉยๆมันเป็นต้นไม้ที่สูงเฉยๆ
เออ มันเป็นต้นไม้ใช่ไหม อ๋อ มันเป็นต้นไม้ที่หุบเฉยๆเหรอเออ
ไม่ใช่อ่ะ
เหรอ ไหนสำรวจทุ่งนา ไหนเดิน เดินมาแล้วเดินเดินตึง แต่ลีโอไม่มีหมานะครับ หมาไม่เดินตามมานะครับ ไม่มีหมา โดดตึง ว้าว นี่ต้นอะไรเนี่ย ต้นสาบแร้งสาบกา มันก็เป็น
ต้องใส่ด้วยสิคะ
จริงๆแล้วมันก็เป็นสมุนไพรนะลีโอ
ใช่
เป็นสมุนไพร
เป็นหมูพายอ่ะ
ใช่ แต่มันสวยเนาะ
ไม่รู้ตุนก็มีนานอ่ะ
ใช่เต็มไปหมดเลย
ตุนก็มีเต็มเป็นจนโต
ใช่ ใช่ มันมีเต็มเลย
เต็มเป็นตัวนู้นเลยเดี๋ยวเราไปทำตรงนี้สิ
ไปตรงไหนอีก อือฮึ
ตรงนี้อะไรใหม่
ไปทำอะไรอีก โอ้โห นี่สำรวจทุ่งนานะครับ หนูสำรวจทุ่งนาเหรอ หนูจะสำรวจทุ่งนา ทุ่งนาหนูกว้างมากเลยนะครับ ทุ่งนา โยควายมาแล้ว ตามาอาบน้ำแม่ควายอยู่น่ะ ควายมีกี่ตัว
มีขอตัว
โอ้โหดูน่ะตาหมาอาบน้ำ
แล้วก็มีแล้วก็มีดูตัวนู้นทาอะไรน่ะตัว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 
มันกินนมแม่มัน ควายมันกินนมแม่มันน่ะ อืม ตรงนี้มันมองลีโอ อ้าวเลียมือเขาใหญ่เลย หมามันเลียมือแม่ อืม ว้า นี่ลูกมันตั้งหลายตัวเลยในลูกเจี๊ยบเนี่ย โอ้วิ่ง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 มาหาแม่มัน นั่นน่ะเจี๊ยบเต็มเลย ให้ให้ไก่กิน ไม่ตามหลักอ่ะไก่ ไก่เต็มเลย เคยเห็นไก่ปะ หืม โย
มีแต่ตัวผู้เลย
ไก่ตัวผู้ตัวไหนอะ
ไหนไก่ตัวผู้เป็นตัวยังไง
ไก่ตัวผู้เป็นยังไง
ไหนตัวไก่ตัวผู้
ฮะ
แต่ตัวผู้
อ๋อไก่ตัวผู้ตัวสวยๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วไก่ตัวเมียล่ะ
แล้วก็ไก่ตัวเมียสีดำ
สีดำ
ไหนไก่ตัวผู้เป็นตัวยังไง
ไก่ตัวผู้ไก่ตัวผู้สีสีสีสวยๆอะเหรอ มีกี่ตัวนะ
มีตัวนึง
มีตัวหนึ่ง
แต่ตัวผู้มีตัวนึง
สีแดงไหม
สีอะไรมีใส่มีสีอะไรมั่งไก่ตัวผู้อ่ะบอกแม่สิ
มี มีสีอะไรต้องไม่รู้
อ้าวหงอนมันมีสีอะไรหงอนสีชมพูปะ
หนอนมาสีแดง
หงอนสีแดงเหรอ
โอ้สีแดง
หางมันสีอะไรอ่ะ
หางสีดำอ่ะ
หางมันสีเขียวเปล่า ใช่ปะ
หางสีดำเป็นต้นสีเขียว
สีดำกับสีเขียว
ใช่
อ๋อ อ้าวแล้วไก่ตัวเมียล่ะ
แต่ตัวมันต้องเป็นสีดำมา
ไก่ตัวเมียเป็นสีดำเหรอ?